พี่พัชชาตอนนี้มีผลงานอยู่สองชิ้น
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่ะมีอะไรบ้าง
ค่ะเรื่องแรกค่ะละครเวียงร้อยดาวค่ะไม่ได้เล่นค่ะ
เออ <laughs>
<laughs> แต่ว่าร้องเพลงประกอบละครด้วยค่ะยิ่งใกล้ยิ่งใช่คืออันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้ทำงานร่วมกับพี่หนึ่งณรงค์วิทย์
อ่า อ่า
ก็พอพี่ติดต่อมาคือรับเลยค่ะไม่ฟังเพลงอะไรสิค่ะ
รับเลย
ร้องค่ะ <laughs> เพราะว่าดีใจ
<laughs> ตัดสินใจทันที
ชอบชอบเพลงพี่เขาอยู่แล้วเราชอบผลงานพี่เขาอยู่แล้วแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ที่เก่งเป็นนักแต่งเพลงที่เก่งอยู่แล้วแล้วก็
อือหือ อ่า
เอ่อเลยเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะได้ได้เปลี่ยนมุมอีกแล้วได้ร้องเพลงหวานๆบ้างปกติอันนี้ล้มโต๊ะตลอด
เออ
ก็มา in love บ้าง
อ่าเป็นไงบ้างกระแสตอบรับ
ดีค่ะดีค่ะแล้วยิ่งแบบเป็นช่วงนี้ด้วยเนาะช่วงต้นต้นปีก็อยากให้ใครฟังเพลงแล้วเบาใจกันบ้างนะคะก็มีทั้งคนที่เขาเป็นแฟนละครแล้วเขาก็ฟังเพลงเราไปด้วยแล้วก็มีแฟนคลับเราที่ตอนแรกกะว่าจะไม่ติดละคร
อ่า อืม <laughs>
<laughs> จะฟังเพลงเราแต่ว่ากลายว่าติดละครไปด้วยก็ละครก็สนุกมากด้วยกำลังเข้มข้นเลยค่ะเป็นแนวลึกลับแล้วก็แบบแอบมีผีด้วยอืม
เออ อืมอีกผลงานผลงานอีกชิ้นหนึ่ง pocket book เกี่ยวกับอะไรพี่
ค่ะ ค่ะก็เป็นพูดถึงเรื่องว่าใกล้ละใกล้อะไร
ใกล้อะไร
ใกล้จะสามสิบแล้ว <laughs> ค่ะหนังสือหนังสือเล่มนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่เคยบอกเนาะว่าแบบดูเหมือนการทำงานตรงนี้การใช้ชีวิตดูเหมือนง่ายดูเหมือนแบบสบายหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว
อืม
ภายใต้ตรงนั้นมันมีปัญหาหรือมันมีเรื่องอะไรที่แบบคนอื่นไม่รู้บ้างอะไรเงี้ยมีคนถามว่าจะเขียนหนังสือแฉหรือเปล่า แฉดีที่สุดก็แฉตัวเองนี่แหละค่ะ
<laughs> เออ
อาจจะได้รู้ว่าเฮ้ยเวลาพัชชามันจะไปทำงานเวลาจะต้องเจอกับ คนผู้ชมประเภทต่างๆมีวิธีรับมือยังไงหรือว่าแบบทุกวันนี้กว่ามันจะผอมได้เนี่ย
อืม
มันปนอะไรไปบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็คือก็จะมีเรื่องแบบที่แบบเป็นเป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคต่างๆที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ในนี้
อะไรคือตเออ
ทำไมถึงคิดอยากจะมาเขียนหนังสือ
เขียน
เป็นคนชอบอ่านอยู่แล้วค่ะแล้วก็เคยออก pocket book ไปแล้วด้วยตอนสักอายุประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
อืม
ค่ะก็เหมือนกับข้ามมาอีกข้ามมาอีกวัยหนึ่งแล้วเนาะคือจะพ้นวัยรุ่นแล้วล่ะก็มันมีอะไรที่ตกผลึกไปเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะเล่าอยากจะบอกต่อแล้วมันเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่นอกจากเป็นนักร้องที่เป็นอาชีพที่เราชอบที่สุดแล้วเนี่ยก็ความฝันหนึ่งก็คืออยากเป็นนักเขียนด้วย
อ่าฮะใช้เวลาในการรวบรวมนานป่ะครับพี่
โอ้ย <laughs> ก็ก็ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นแบบกว่ากว่าจะกล้าเขียนเนี่ยนานมากนะ
<laughs> อืม
กว่าจะแบบตัดสินใจว่าโอเคฉันจะเขียนหนังสืออีกเล่มหนึ่งเนี่ยนานมากแต่ว่าช่วงนี้ก็คือค่อนข้างจะปั่นอยู่เหมือนกัน
ปั่นอย่างเงี้ยอันนี้เขียนตั้งแต่ช่วงอายุประมาณ
ค่ะ ค่ะ อ่าเพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมาลงมือเขียนจริงๆเนี่ยทั้งหมดทั้งเล่มเนี่ยตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะใช้เวลาไม่ได้นานแต่ว่าก็คือแบบก็ต้องแบบไล่เรียงมาทีละเรื่องว่ามันมีเรื่องไหนสำคัญสำคัญที่เราอยากบอกมากกว่า
ประมาณไหน อ๋อปลายปีที่แล้วอืม อืมส่วนใหญ่
นอกจากเรื่องเราแล้วมีเรื่องคนรอบข้างด้วยไหมครับเอามาเขียน
เออเขาไม่ให้พาดพิงค่ะ
อ่า
<laughs> เดี๋ยวจะดูเป็นการแฉอย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> ใช่ไม่ไม่เดี๋ยวต้องแบ่งค่าจ้างค่ะ <laughs> เออนะ
<laughs> เออ
มีชื่อหนัง
ค่ะ ชื่อหนังสือชื่อ before twenty-nine ค่ะ ฝันร้ายก่อนวัยยี่สิบเก้า <laughs> แต่มันก็ไม่ถึงฝันร้ายขนาดนั้นหรอก แต่ว่าพัดก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราเล่าแต่เรื่องแบบ โอ๊ยฉัน happy เพลงฉันดังรายได้ฉันดี ใครจะอยากอ่าน ใช่ไหม
อือหือสมูทของแบบอ่าเขาเรียกว่า
อืม
mood ของหนังสือมันจะเป็นแบบดราม่าสนุกหรือว่าอะไร
ค่ะ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสค่ะ แล้วรองว่าไม่ซีเรียส
อ่านได้
แล้วก็ไม่ไม่โหดร้าย ไม่เป็นการแบบเขาเรียกอะไรนะ สาดเสียเทเสียอะไรอย่างงี้ไม่แน่นอนค่ะก็
อืม จะได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้าง
สิ่งที่จะได้อะค่ะ เพราะว่าก็น่าจะได้มุมมองอีกด้านหนึ่งค่ะ ของคนที่ทั้งทั้งตัวเราเองที่ทำงานในวงการนี้
อืม
แล้วก็มุมมองของคนที่ยืนอยู่บนเวที
อืม
แล้วเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่ว่าจะแบบเอ้ยเทรนด์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป หรือว่าพัดพูดไปไกลถึงแม้แต่เรื่องแบบการลดความอ้วน
อืม
การศัลยกรรม เรารู้สึกยังไง เราเห็นว่ามันจำเป็นไหม หรือเพราะอะไรเราถึงทำอะไรอย่างนี้
เป็นทัศนคติของเราด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ค่ะ ก็ถึงได้บอกว่านานไง ว่าไม่กล้าพูดว่าแบบ เฮ้ย เราจะไปบอกว่าคนอื่นควรทำหน้าไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้เวลาชั่งใจนานเนาะว่าเรารู้สึกยังไงกันแน่
อ่าฮะจะ
คือตอนนี้ใกล้เสร็จสมบูรณ์หรือว่ารวม
ใกล้แล้วค่ะ ก็สองในสามแล้วค่ะ
เออ
ค่ะ
ประมาณเดือนไหนถึงจะได้ดูกันได้อ่านกัน
คาดว่าจะได้เออได้อ่านกัน
งานสัปดาห์หนังสือปีนี้แน่นอนค่ะ ก็เริ่มวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พยายามจะให้มันพิมพ์เสร็จก่อน ยี่สิบเก้า อยู่ค่ะ
ตอนนี้ก็ปั่นอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคทีนี้
อ่ะมามาถึงเรื่องข่าวบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวที่บอกว่ากับไปสิกับพี่สิงห์ไปกินข้าวด้วยกันยังไงครับพัดชา
เออ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินข้าวครั้งสุดท้ายคือเมื่อประมาณสักปีที่แล้วได้อะที่เซ็นทรัล
อืม
ปีที่แล้วนี่คือธันวาคมหรือเปล่า
เวิลด์โอ้โหเดี๋ยวนะ
โอ้
คิดก่อน
ธันวาวะ
ไม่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 นานนานมากแล้วค่ะ
เออ
ไม่ได้เจอหน้ากันจะเป็นปีแล้วเพราะสิ่งไม่ว่างเลย แล้วก็แบบพัดเองก็ไม่ค่อยว่าง แล้วก็แบบไม่ได้รวมตัวอะไรกันเลย นี่ตั้งแต่มีตั้งแต่มีม็อบก็ไม่เจอเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
อืมไม่ได้
อันนี้เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกันพัดก็รู้จักแฟนสิงห์ด้วย
เออ อืมอืม
ค่ะ
อืม
อืมแต่แล้วคือมีการได้ติดต่อทางไลน์ทางโทรศัพท์หรืออะไรอย่างนี้บ้างหรือเปล่า
แอบอ่า
ก็คุยกันแซวกันผ่านทั้งทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กไลน์ก็คุยกันค่ะ เพราะว่าก็คือแบบเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันหมด ก็จะมีเพื่อนคนอื่นๆด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็มีกลุ่มมีอะไรอย่างงี้
อืมไม่หวั่นน้องเข้าใจผิดใช่ไหม
อืม
อ่า
คะ
โอ้น้องเขารู้เรื่องอ่าค่ะ
<laughs>
แสดงว่าเราก็เป็นเพื่อนในกลุ่มที่สนิทค่อนข้างสนิทแล้วเคยได้คุ้นเคยคุยกับน้องบ้างไหมคะพี่
ใช่ใช่ ค่ะกับกับปอมใช่ไหมคะ แฟนสิงห์ก็คุยกันเวลาเจอสิงห์นี่แหละค่ะก็เจอเห็นแหมตัวติดกันขนาดนี้ก็มาด้วยกันทุกทีอืม
อืม
มาถึงของเราบ้างมีของเราเหรอครับ
อืม
ค่ะ
อย่าให้มีมากค่ะ พูดเลยค่ะ เดี๋ยวจะใส่ที่อยู่ไว้หลังหนังสือนะคะ เผื่อได้มาตามเจอได้ ไม่มีแฟนเลยอ่ะ นั่นน่ะสิ
มัว
เออ
มัวแต่ทำงานหรือเปล่า
เออ
สงสัยสงสัยจะดูดุสงสัยจะดูเหมือนแบบดูเหมือนดูแลตัวเองได้แล้วอะไรอย่างงี้จริงๆยังอยากให้คนอื่นดูแลอยู่นะคะ
อืม หรืออาจจะเป็นด้วยแบบเราเลือกเยอะหรือเปล่า
อืม
เลือกเยอะไหมเหรอ มีมาให้เลือกไหมพี่
เออ
เออไม่ไม่ค่อยอะนะคะจริงๆเราก็คือถึงตอนนี้แล้วก็คือแบบใครที่ใครที่เขาอยากคุยกับเราเราก็ลองคุยหมดอะไรอย่างนี้ก็ก็รู้สึกว่าแบบเออถ้าจะใช่ก็เดี๋ยวก็จะใช่เองแหละ
แสดงว่าก็มีมาคุยอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็เป็นระยะระยะแต่ช่วงนี้ไม่มีเลย
อืม
อืม
ไม่รู้หายไปไหนกันหมด
แอบมีความรู้สึกแบบน้อยหรือน้อยใจบ้างไหมเพราะว่าแบบเพื่อนๆคนอื่นอาจจะแบบในกลุ่มในแก๊งหรือในวงการอย่างเงี้ยเขาก็แบบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อะไรคืออยู่ดีๆโบบอกโบจะแต่งงาน <laughs> เรื่องที่มันก็เขียนในหนังสือด้วยนะว่าแบบเอ๊ะตกลงว่าฉันผิดปกติหรือเปล่าวะอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่า
<laughs> เออเออเออ
เราเราเราหมายเรื่องว่าเราโอเคกับการเป็นโสดหรือเปล่าดีกว่าค่ะพัดก็รู้สึกว่าเออมันก็มีเซ็งบ้างแหละที่แบบไปงานแต่งงานร้องเพลงงานแต่งงานไม่รู้มากี่รุ่นแล้วแล้วทำไมเราถึงไม่มีแฟนสักทีแต่ว่าตอนนี้ชีวิตก็ยังดีอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบ
อืม
นิดขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมกลุ่มแฟนคลับนะฮะเขาว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ก็แต่งงานเหมือนกันไม่ใช่ เออจริงแฟนคลับข้ามแล้วอ่ะ
<laughs> เออ
<laughs> นะมีลงมีลูกกันไปแล้วแฟนเขาก็คงไม่ได้ว่าอะไรค่ะหลังๆเขาก็เริ่มลืมๆแล้วค่ะว่าแบบ
เขาก็ไม่ค่อยได้ถามแล้วใช่ไหม
เออใช่เขาก็ไม่จะไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องนี้มากแล้วอะไรเงี้ยบางทีบางคนลุ้นให้มีแฟนด้วยซ้ำอืม
อ่าฮะ มีสเปคไหมผู้ชายตอนนี้
มีสเปคไหมอะคะเอาแบบที่เอ่อพูดกับเรารู้เรื่องแหละเนาะพัดพัดว่าบางทีแบบเอ่อเขาก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เข้ามาหาหรือว่าไม่ได้เข้ามามาทำพยายามทำความรู้จักเราเพราะเขารู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเขารู้จักเราผ่านสื่ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วว่าเออพัดชาเป็นนักร้องนะบุคลิกแบบนี้แต่ว่าบางทีมันแบบการที่เจอกันรู้จักกันเป็นส่วนตัวมันก็อาจจะแตกต่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
ลองดูค่ะ
อืมแต่รับรองว่าตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> มาก